ก็สิงห์ ถูกทิ้งก็ลีโอ ค่ำคืนนี้กับเพื่อนเต็มที่ไปเลย อารมณ์ในรสของแอลกอฮอล์ โกเล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาขอเรายิ้มยืน ท่านสุนทรภู่ทิศบูรพาอยากยืน อยากบอกแหล่งคนอื่นๆ ล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัย แดดล่มลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลอง ไม่มีบรันดีสีทอง ก็มีบรันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไป สู่ข่าวดีร่ำไรเลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา